พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
Tamagoyaki นะครับหรือไข่ม้วนญี่ปุ่นนะครับทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วแต่สูตรเนี้ยพลจะทำให้มีเนื้อสัมผัสและก็รสชาติที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยการเสิร์ฟกับทูน่าสลัดครับในการทำไข่ม้วนนะครับเราก็ต้องมีกระทะทรงนี้หาซื้อง่ายมากครับทุกที่มีขายหมดและเดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับก็จะช่วยทำให้เจ้าไข่ม้วนของเราเนี่ยมีทรงที่สวยมากขึ้นแต่ถ้าเปิดเพื่อนๆไม่มีทำในกระทะนอนสติ๊กธรรมดาได้ไหมได้ครับแต่ด้านปลายของเขาเนี่ยก็จะ เรียกว่าอะไรครับหนาน้อยกว่าตรงกลางเล็กน้อยนะครับ Tamagoyaki หรือไข่ม้วนญี่ปุ่นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะมีรสชาติค่อนข้างหวานแต่ในการที่เราทำเองเนี่ยเราสามารถลดความหวานได้นะครับวันนี้พลใช้ไข่ไก่สามฟองนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนชาก็พอแล้วนะครับแล้วก็เจือจางด้วยน้ำสะอาดครับที่เหลือเราจะใส่ชิโรดาชิลงไปครับตัวนี้พลจะมีติดตู้เย็นไว้ตลอดเวลาเลยนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนน้ำสต๊อกดาชิสีอ่อนนะครับรสชาติเข้มข้นทีเดียวปกติแล้วถ้าเกิดเราผสมน้ำทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งส่วนต่อน้ำ หกถึงเจ็ดส่วนนะครับเพื่อเจือจางให้เป็นสต๊อกดาชิวันนี้นะครับเราจะใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็เจือจางด้วยน้ำสะอาดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอ่ะเราใส่น้ำสะอาดลงไปก่อนครับ แล้วก็ชิโรดาชิสองช้อนโต๊ะครับตัวนี้สีอ่อนนะครับก็ช่วยทำให้ไข่ของเราเนี่ยมีสีที่สวยไม่เข้มนะฮะเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะสีเข้มกว่ารุ่นนั้นก็จะเหมาะกับการทำอะไรที่ต้องการรสชาติเข้มข้นและต้องการสีเช่นซุปก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะเราใส่น้ำตาลลงไปครับอันนี้เราไม่ต้องปรุงด้วยโชยุอะไรแล้วนะครับเพราะว่าในตัวเนี้ยก็จะมีส่วนประกอบของโชยุอยู่ด้วยครับผสมให้เข้ากันครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ้าเผื่อเราอยากให้เขาเนียนนะครับแล้วเวลาเทลงไปในกระทะเนี่ยตัวไข่ขาวไม่เป็นก้อนๆวิ่งลงไปก็กรองเล็กน้อยครับ ในการทำไข่ม้วนนะครับกระทะต้องร้อนนะครับร้อนก่อนแล้วเราค่อยลดอุณหภูมิลงน้ำมันนะครับโดยรวมๆแล้วเราจะใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผมเทให้ทั่วนะครับ พอทั่วดีแล้วเดี๋ยวเราเช็ดออกเลยครับให้น้ำมันติดน้อยๆก็พอนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่บนกระดาษของเราซึ่งเดี๋ยวเราจะทาเป็นระยะครับ กระทะของเรานะครับลองดูนะฮะว่าร้อนอย่าง อ่าร้อนแล้วนะครับเราจะเทไข่ลงไปแค่ให้พอเคลือบกระทะบางๆครับพอเริ่มจะเซ็ตตัวแล้ว เราเอาตะหลิวนะครับที่หน้ากว้างๆครับ ค่อยๆม้วนครับผมม้วนจนมาถึงปลายนะครับกดเล็กน้อยครับผมแล้วเราก็ดันไข่ของเราไปอีกด้านหนึ่งครับแต่ละครั้งนะครับเราก็จะทาน้ำมันเพิ่มเล็กน้อยครับใส่ไข่ลงไปเพิ่มครับผม ความหนานะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนไข่ที่เราใช้นะครับ ถ้ากระทะหน้ากว้างประมาณแบบที่พลใช้นะครับสามฟองก็เป็นความหนาที่กำลังพอดีครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปครับ พอส่วนประกอบไข่ของเราหมดแล้วนะครับ เราก็นาบให้ทั่วนะครับทั้งสี่ด้าน ให้มั่นใจว่าด้านในเนี่ยสุกดีครับ เดี๋ยวเราจะนำมาพักนะครับในเสื่อม้วนซูชิครับ อย่างที่บอกนะครับว่าสูตรเนี่ยเราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับหน้าสลัดทูน่านะครับ สลัดทูน่าของเราง่ายๆครับ ส่วนประกอบหลักเพียงแค่สองอย่าง นั่นก็คือทูน่ากระป๋องนะครับ เรานำออกจากกระป๋องแล้วก็กดน้ำออกให้หมดนะครับ เพื่อที่รสจะได้ไม่เจือจาง ผสมกับมายองเนสสไตล์ญี่ปุ่น เท่านั้นก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Tamagoyaki เฉยๆเนี่ยก็อร่อยแล้วครับ แต่พอมีทูน่าสลัดแล้วก็ไข่ปลาขึ้นมาด้วย ก็เพิ่มความพิเศษให้อีกระดับหนึ่ง ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ